โอเคงั้นเดี๋ยว ค่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปนมัสการกันเลยค่ะ เออพี่เห็นนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือ เงินผ้า
เฮือนเฮือนก็คือเรือนเรือนผ้า
เรือนอ๋อเรือนผ้าเวลาคนเสียชีวิตอ๋อพี่เข้าใจแล้วประเพณีจีนเนี่ยเขาจะเผารถเผาอะไร
มีบ้านอยู่ อันนี้ลาวลาวอันนี้ประเพณีลาว
ไม่ไม่ใช่ปกติอ่ะแต่ประเพณีลาวเนี่ยแทนที่เขาจะเผารถหรือจะอะไรใช่ไหมเขาจะสร้างเรือนผ้า
ค่ะอันนี้บ่ได้เผา เอาทุกอย่างใส่ในบ้านท่านเลย
มาถวายวัด แล้วก็มาถวายวัดเชื่อกันว่าถ้าเราสร้างเรือนผ้าแล้วเอาทุกอย่างใส่เนี่ยจะไปถึงคนตาย
แม่นแล้ว
นี่คือประเพณีของคนลาวค่ะเรือนผ้าค่ะนะคะก็จะเอาเรือนผ้าเวลาคนตายหนึ่งอาทิตย์เนี่ยจะเอาเรือนผ้าใส่ของทุกอย่างนะคะแล้วก็มาถวายวัดค่ะแล้วก็ให้พระเนี่ยทำพิธี นะคะคล้ายๆสวดส่งวิญญาณส่วนส่งของและวิญญาณก็จะมีของใช้ของอะไรหลายๆอย่างนะคะคล้ายกันประเพณีไทยคล้ายๆกัน
ส่วนส่งวิญญาณ เหมือนกับ ช่วงที่
นะคะก่อนที่จะถึงรอยพระพุทธบาทนะคะเราก็จะเห็นพระธาตุค่ะ ก็สร้างไว้นะคะเป็นสีเงิน เงินบริสุทธิ์นะคะสวยงามนะคะเดี๋ยวเราไปชมรอยพระพุทธบาทกันที่ริมแม่น้ำโขงเลยค่ะ นะคะการที่จะมานมัสการ พระพุทธบาทนะคะพระพุทธบาทนี้นะคะอยู่ริมแม่น้ำโขงค่ะเราเห็นทัศนียภาพของแม่น้ำโขงนะคะซึ่งเป็นสายเลือดหล่อเลี้ยงของไทยค่ะรอยพระพุทธบาทนะคะสวยงามมากเลยนะคะเป็นความเชื่อกันว่าถ้าเราจะลงมานมัสการที่รอยพระพุทธบาทเนี่ยนะคะเราต้องวน
ทางซ้าย
ลง ทางซ้ายก่อน
แล้วก็ขึ้นทางขวา
แล้วก็เรามาขึ้นทางขวาเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะต้องอยู่ทางขวาตลอดนะคะนี่คือเอ่อเส้นทางทัวร์แห่งธรรมนะคะ ก่อนที่เราจะอำลาหลวงพระบางนะคะแนนก็พาท่านผู้ชมนะคะมาเที่ยวตลาดดาราค่ะ ตกใจใช่ไหมคะไม่ใช่ดารามาขายของนะคะคำว่าดาราคือความมีชื่อเสียงค่ะตลาดนี้ชื่อว่าตลาดดาราความหมายว่าตลาดที่มีชื่อเสียงค่ะเขาก็จะมีของขายมากมายนะคะก็จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้ากระเป๋ารองเท้าของที่ระลึกเยอะไปหมดค่ะนะคะแล้วก็ให้ช้อปปิ้งส่งท้ายก่อนที่อำลาหลวงพระบางค่ะเดี๋ยวแนนพาท่านผู้ชมไปช้อปปิ้งเลยค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็จะนั่งรถไปที่วังเวียงค่ะแล้วก็เราจะไปเที่ยวเวียงจันทร์ต่อเลยค่ะเดี๋ยวเชิญเลยค่ะไปตลาดดารา ขายแพงเขาเรียกว่าอะไรนะขายแพงไหม
โอเค
บ่อแพงมีมีอะไรบ้างคะ มีสิ้น
มีผ้าสิ้นมีเงิน
ผ้าอุ้ยผ้าสิ้นนั่นสวยมากเลยนะ เอ่อถ้าปฐมบกเท่าไหร่ก็พูดว่าไงนะ
เอ่อเท่าได้
เท่าได้
นี่หว่า
อ่า
ตัวนี้จะเป็นอันให้มอนตัวนี้จะเป็นพื้นหนึ่งสองพันสองร้อยบาท
สองพันสองร้อยบาท
อยู่ที่ห้าแสนกว่ากีบเด้อ
เออเท่าไหร่นะ
จะเป็นพื้นหนึ่ง
พันเจ็ดร้อยบาทพันเอ็ดพันหนึ่งอันนี้เป็นผ้าไหมใช่ไหมคะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย
ถ้าไม่แต่ว่าอันของที่มันจะแตกต่างกันตัวนี้จะเป็นไม่รับร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ผ้าเงิน
อ๋อแล้วข้างในเป็นผ้าฝ้าย
ข้างในจะเป็นผ้าไหมร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อผ้าไหมร้อยเปอร์เซ็นต์มีสบายมีอะไรเรียบร้อย อ๋อบ่อแพง
บ่แพง
อ๋อบ่อแพง
ต่อรองกันได้ราคา
ต่อรองกันได้ราคา
ถ้าพี่ซื้อราคาพิเศษเลย
อ่า อ๋อแล้วแล้ว
ถ้าเอื้อยแนนซี่ซื้อราคาพิเศษ
เออแพงพิเศษหรือถูกพิเศษ <laughs> อันนี้เป็นเครื่องเงินหรือเปล่าคะ
ของฝรั่ง ทองฝรั่ง
อ๋อทองฝรั่งเนาะทองแท้บอ อ๋อทองฝรั่งนะบ่แม่นทองแท้แพงไหมคะอย่างเงี้ย ประมาณเท่าไหร่บ่แพงของน้องอ่ะ
มันจะต่างกันตัวนี้ใช้ลูก
ปอกแขน
ข้อแขนเหรอ
เขาจะ
ไม่กำไลกำไลใส่ยังไงคะก็ถอดหน่อย
เราเอาปอกแขน
เออ อันนี้เขาเรียกทองฝรั่ง
เจ้า
เจ้าภาษาเขาคล้ายทางเหนือนะ อุ้ยนี่ขนาดร้อนๆแกะบอออกเอาอันใหม่ก็ได้นะน้องนี่ อ๋ออันนี้ก็ได้ ทำไมมันสีทองไม่มีสีเหลืองๆอะ นะคะเราไปตลาดมืดตลาดค่ำตลาดดารามาแล้วนะคะ วันนี้ก่อนไปหลวงพระบางแถมตลาดจีนให้อีกค่ะตลาดจีนนี่นะคะก็มี โทรศัพท์มือถือมีทุกอย่างเลยค่ะต่อรองกันเองค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งตลาดจีนกันเลยค่ะ มาตลาดจีนแล้วนะคะเรานั่งสกายแลบแล้วนะคะอันนี้สามล้อที่หลวงพระบางค่ะทันสมัยมากนะคะเรานั่งอยู่คนขับอยู่ตรงนี้ค่ะนี่คือไม่รู้อันนี้อันนั้นสกายแลบนะอันนี้ตั้งชื่ออะไรดีล่ะสกายล้อแล้วกันนะคะอยู่หน้าตลาดจีนค่ะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันเลยค่ะ นะคะระยะทางจากหลวงพระบางไปที่เวียงจันทร์นะคะเราต้องไปที่ค้างที่วังเวียงค่ะ ระยะทางสวยมากนะคะเส้นทางที่เราขึ้นมาเอ่อเรียกว่า ขับรถมาเขาหลายลูกเลยนะคะค่ะแล้วก็เราก็จะแวะที่ หมู่บ้านชนกลุ่มน้อยค่ะเขาเรียกลาวสูงค่ะที่หมู่บ้านแถวนี้นะคะจะสวยมากค่ะจะเห็นเขามีหมอกสวยงามเหมือนเมืองในหมอกค่ะข้อสำคัญนะคะท่านผู้ชมถ้าจะมาเที่ยวนะคะได้แวะช้อปปิ้งอากาศเย็นน่าสูงจากระดับน้ำทะเล สองพัน กว่าเมตรค่ะนะคะแล้วก็เขาจะแวะให้เราที่นี่นะคะแล้วก็มีผลไม้ขายค่ะนี่คือหมู่บ้านลาวสูงค่ะระยะทางที่จากหลวงพระบางไปวังเวียงค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราแวะเที่ยวหมู่บ้านลาวสูงก่อนนะคะแล้วก็เราก็จะนั่งรถต่อไปที่วังเวียงค่ะ นะคะจากหลวงพระบางเราแวะหมู่บ้านลาวสูงนะคะทางแยกตรงนี้นะคะก็จะไปเมืองเชียงขวางค่ะซึ่งมีสถานที่เที่ยวคือทุ่งไหหินค่ะระยะทางก็เหมือนจากหลวงพระบางมาวังเวียงนะคะตอนนี้แนนยืนอยู่ที่เขาเรียกว่าสามแยกนะคะแยกตรงนี้ก็จะไปเวียงจันทร์ค่ะหมู่บ้านแห่งนี้นะคะก็เป็นหมู่บ้านชนกลุ่มน้อยค่ะ ก็ติดกับชายแดนจีนนะคะเพราะฉะนั้นของขายก็จะมีค่อนข้างเยอะโอ้โหนี่อากาศหนาวผิดกับตอนที่อยู่หลวงพระบางเลยค่ะ โอ้โหก็ประมาณรู้สึกมีลมด้วยสิบห้าองศาค่ะก็ถือว่าบนเขานี้อากาศดีมากเลยค่ะเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อไปเวียงจันทร์ค่ะ นะคะก็น้องนางรักก็ได้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องเอ่อเมืองวังเวียงนะถือว่าเป็นเมืองในหุบเขางดงาม นะคะคณะเราก็จะนอนอยู่ที่วังเวียงหนึ่งคืนพรุ่งนี้เช้าก็เดินทางไปเวียงจันทร์ค่ะธรรมชาติที่งดงาม ของวังเวียงแห่งนี้นะคะก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวได้มาเยือน ประเทศลาวนะคะหรือชื่อเต็มๆว่าสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว นะคะ มาเยือนอย่างไม่ขาดสายค่ะถือว่าเป็นปีการท่องเที่ยวของลาวซึ่งประสบผลสำเร็จอย่างสูงค่ะนี่คือเสน่ห์ในการมาเที่ยวเมืองลาวเมืองพี่เมืองน้องของไทยค่ะ นั่งรถมาเจ็ดชั่วโมงนะคะจากหลวงพระบางมาวังเวียงนะคะเราแวะหลายๆที่นะคะก็ดูธรรมชาติสวยงามนะคะหายเหนื่อยเลยค่ะตอนนี้แนนอยู่ที่วังเวียงนะถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงที่สุดนะคะของประเทศลาวค่ะจะเรียกประเทศลาวนะคะชื่อยาวมากเรียกสปปลาวนะคะ ที่แนนยืนอยู่นี่นะคะเป็นสนามบินเก่าค่ะสมัยก่อนเนี่ยนะคะก็ใช้ที่นี่เป็นสนามบินค่ะปัจจุบันนี้นะคะวังเวียงนะคะก็สร้างสนามบินใหม่แล้วค่ะตอนนี้แนนก็มาอยู่ที่ห้องอาหารที่ในวังเวียงค่ะที่วังเวียงนะคะสวยงามมากตอนเช้านะคะจะต้องชมแม่น้ำซองนะคะมาเที่ยวถ้ำแล้วก็จะมาล่องแก่งค่ะนะคะนี่คือเสน่ห์อย่างหนึ่งของวังเวียงค่ะเมืองท่ามกลางหุบเขาอันสวยงามค่ะวันนี้เรามาชิมอาหารลาวที่วังเวียงเลยค่ะ
อ่าให้แนนพาก
เนี่ยมีโรตี
แถวนี้ก็เป็นตัวเมือง
โอ้ยโรตีน่ากิน
ของ อำเภอวังเวียง ก็คึกคักโอเคนะคะ
โอ้โห มีไก่ย่าง
ก็มีร้านอาหาร
ไก่ย่าง
มีบาร์เบียร์
แต่ที่ใกล้ๆกับโรงแรมที่พักเรานะคะ ถ้าท่านใดต้องการพักผ่อนอยากจะนวดก็สามารถออกมานวดได้
ที่
ประมาณสี่หมื่น
ก็อยู่ที่ในตัวเมืองของ วังเวียงค่ะในตัวเมืองวังเวียงนี่ก็คึกคักค่ะ
ไม่ถึงสองร้อย เดียว
เนื่องจากมีชาวต่างประเทศนะคะ แล้วก็นักท่องเที่ยวมาค่อนข้างเยอะ เนื่องจากเป็นเมืองท่องเที่ยวค่ะ ก็คึกคัก
เนี่ยร้านนวด
ทุกคนก็ตื่นเต้นกัน นะ
ในโรงแรมนี้ไม่มีนะคะต้องต้องออกเดินออกมานิดนึงค่ะ
มีบาเบียคึกคัก
เดินออกจากโรงแรมมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายมือเดินมาเจอถนนแล้วก็เป็นร้านนวด
กลางคืนก็ไม่เหงา เนื่องจาก วังเวียงเป็นเมืองท่องเที่ยวค่ะ ถ้าเทียบกับบ้านเราก็คงจะเหมือนในตัวเมือง ลำพูน หลวงพระบางก็คงจะเป็นสุโขทัย
นี้นะคะถ้าเป็นฝรั่งวัยรุ่นมา